คุณปู่เป็นอะไรไป ฉันจะรู้ได้ยังไง เขาถูกพิษ สาวเหม็นๆคนนี้มาจากไหน คุณพูดอะไรเพ้อเจ้ออยู่ ฉันไม่ได้พูด เป็นปู่ทวดของฉันที่กินยาพิษเรื้อรังมาเป็นเวลานาน วันนี้แค่เกิดอาการเท่านั้น ปู่ทวดมีเวลาเหลือไม่มาก เด็กของใครกัน สาปแช่งให้คนแก่ตาย มีใครดูแลบ้างไหม ถ้าไม่มีใครดูแล ฉันจะดูแลแทนคุณเอง อย่าแตะต้องเธอ ทำไมถึงปกป้องเธอขนาดนี้ ทำไมคุณถึงเน่า เธอคงไม่ใช่ลูกนอกสมรสของคุณใช่ไหม คุณอยากโดนตีหรือไง แม่ แม่ คุณเป็นอะไรไป คุณคุณ เลิกเล่นละครเถอะฉันไม่ได้แต่เธอ เซียวใหญ่ คุณปู่ของเราใช้ คุณปู่ของท่านใช้ยาพิษเรื้อรังมานาน ร่างกายมีอวัยวะหลายส่วนเสียหาย กลัวว่าจะไม่รอดวันนี้ ถูกเธอพูดถูกอีกแล้ว เซียวใหญ่ สามารถเตรียมการงานศพให้คุณลุงได้แล้ว ขอให้ท่านมีสติ พ่อ อย่าทุกข์ใจ ท่านปู่จะต้องไม่เป็นอะไร เด็กน้อยจะเข้าใจอะไรได้ หมอบอกว่าไม่มีทางช่วยแล้ว มีฉันอยู่ ฉันบอกว่าไม่มีอะไรก็ต้องไม่มีอะไร ฉันจะเชื่อคำพูดไร้สาระของเด็ก แม่ เธอนี่ใจร้ายจัง พินัยกรรมปลอม ทำทุกอย่างเรียบร้อยแล้วจริงๆ สบายใจเธอ พอแก่ตาย เธอคือผู้สืบทอดตระกูลเซียว เซียวเชียนฟาน ยิ่งต้องถูกเธอเหยียบย่ำ มีฉันอยู่ ผู้สืบทอดต้องเป็นพ่อของฉันเท่านั้น ลุงสอง เธอร้อนไหม อะไรนะ ฉันจะเป่าให้เธอ อะไรนะ ไปให้พ้น ฉันไปห้องน้ำแป๊บ รอฉันนะ เอากระดาษมาหรือเปล่า ท่านปู่ห้ามตายเด็ดขาดนะ พ่อฉันยังไม่ได้เป็นผู้สืบทอดตระกูลเซียวเลย ดูสิ ท่านปู่ ท่านปู่ห้ามตาย ท่านปู่ เธอห้าม เธอกำลังทำอะไร ตอนนี้จะคร่ำครวญทำไม ไปให้พ้น ฉันไม่ได้คร่ำครวญ ฉันกำลังช่วยคนอยู่ ท่านปู่ เธอห้ามตายเด็ดขาดนะ ฉันคือเหลนของคุณ เจียวจือ ทวด คุณห้ามตายเด็ดขาดนะ ทวด จัดการเรียบร้อย เด็กก็เป็นเด็ก คิดว่าตัวเองเป็นเทพเจ้าหรือไง ที่นี่แค่ตะโกนสองสามคำ คนก็กลับมามีชีวิต อาย่าพ่อ ถ้าคุณไปแล้ว เราจะทำยังไงดีล่ะ อาย่าทวด อาย่า ทำไมคุณถึงไปแล้วล่ะ ทวด ไม่เป็นไรหรอก เสียงดังเกินไป ทำให้ฉันรู้สึกอึดอัด ทวด คุณยังไม่ตาย ยังไม่ได้กำหนดผู้สืบทอดตระกูลเซียวเลย
ผู้สืบทอดตระกูลเวียน
ฉันจะตายได้ยังไง พลังของคนในครอบครัวมันยิ่งใหญ่เกินไป ต้องเป็นเด็กคนนี้แน่ๆ เรียกเขา ทำให้เขามีความตั้งใจในการมีชีวิตอยู่มากขึ้น แม่ ไม่ได้บอกหรอก คุณปู่ต้องตายแน่ๆ ขณะที่ฉันเพิ่มยังไม่พอ ไม่เป็นไรเรายังมีโอกาส ครั้งหน้า เขาคงลุกขึ้นไม่ได้แน่ๆ เซียวเชียนฟานล่ะ ทีหลัง คุณก็อย่าไปยุ่งที่ข้างนอกเลย
บูควรจะไปเที่ยวเล่น
กลับไปที่บริษัทเพื่อทำความคุ้นเคยกับงาน กลับไปที่บริษัทและออก กลับมาที่บริษัทเพื่อทำความคุ้นเคยกับธุรกิจ ยังมีโอกาสที่จะได้คืนสิทธิ์ในการสืบทอด ยังมีโอกาสที่จะได้คืน คุณปู่ ตั้งแต่คุณไล่แม่ของฉันออก ตั้งแต่วันนั้นที่เซียวออกจากตระกูลเซียว ตั้งแต่วันที่เธอป่วยตายข้างนอก ฉันกับตระกูลเซียวของพวกคุณ ก็ไม่มีความสัมพันธ์แม้แต่เซนเดียว ตระกูลเซียว บ้าน ถึงแม้จะไม่ถึงระดับกลุ่มทุนชั้นนำ แต่ก็มีอำนาจมาก มันยังเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด แต่ก็เป็นบริษัทใหญ่ที่สุดในเมืองหยุนเชิงนะ มันยังเป็นบริษัทที่ใหญ่ที่สุด คุณจะเอาไปได้ยังไง ความมั่งคั่งนี้ คุณปู่ ท่านพักผ่อนให้ดีนะ ฉันขอกลับก่อนนะ ฉันเซียวเชียนฟาน แต่เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มบริษัทชั้นนำในรัฐหยุน ตระกูลเซียวในเมืองอยู่เล็กๆ ฉันไม่สนใจ คุณทวด คุณพ่อสนใจ เขาขี้อาย เด็กดี โอ้ยคุณพ่อของฉัน ถ้าคุณยังไม่รีบ เป็นทายาทของตระกูลเซียว ฉันอาจจะตายอย่างกระทันหันแล้วนะ คุณเป็นลูกสาวของเชียนฟาน เด็กดี เจียวจือ คุณทวด ฉันเป็นลูกสาวของเขา มีเวลาช่วยบอกพ่อให้พาฉันไปหาคุณหน่อย ไม่มีการแปล ไอ ไอ ดี ในงานเลี้ยงอาหารค่ำของครอบครัวเซียววันมะรืนนี้ ฉันจะประกาศผู้สืบทอดของตระกูลเซียว คุณจำได้ไหม ต้องมาพร้อมกับเจียวจือแน่นอน ส่งคนไปทำร้ายคนขับรถของฉัน เป็นคุณที่ส่งมาหรือเปล่า เซียวไปหาง ฉันจะให้โอกาสสุดท้ายกับคุณอีกครั้ง ครั้งหน้า ฉันจะเอาชีวิตของคุณ คุณปู่ เมื่อคุณไม่เป็นอะไรแล้ว งั้นก็พักผ่อนให้ดีนะ ดูเหมือนว่าชายชราคนนี้ยังคงมีความหวัง วินแฟนได้รับมรดกของครอบครัว ฉันต้องคิดหาวิธีให้ได้ ฆ่าเขาให้เร็วที่สุด ไม่อย่างนั้น เซียวเชียนฟานจะจัดการฉัน ไม่มีการแปล เซียวเออเซียว ฉันจะช่วยคุณจัดการเขา ไปให้พ้นเซียวไปหาง คุณชายคนที่สองของตระกูลเซียว อายุ ยี่สิบเจ็ด ปี ไม่มีพ่อไม่มีภรรยาไม่มีลูก เพิ่งจะกับแม่ฟังผิง วางยาให้คุณปู่ของตัวเองตาย ปลอมแปลงพินัยกรรม เพียงเพื่อจะได้รับสิทธิ์ในการรับมรดกของตระกูลเซียว ใครกัน กล้าสืบสวนฉันได้ยังไง เธอกำลังหาความตายอยู่ใช่ไหม ฉันคือผู้มีพลังยุทธล้ำลึก อาจารย์อัจฉริยะ ปู้ฝานก็เช่นกัน อาจารย์ผู้มีพลังยุทธล้ำลึก ฉันเห็นว่าเธอมีปัญหาเรื่องสมองนัก ฉันขอเตือนเธอ อยู่ห่างๆจากฉันเถอะ ไม่อย่างนั้นเธอจะได้เห็นเรื่องสนุก บ้าไปแล้ว อาจารย์ เธอเก่งพลังยุทธจริงๆ อาจารย์ ขอร้องเถอะ ขอให้ฉันได้ครอบครัวเซียว ฉันมาหาเธอในครั้งนี้ ก็เพื่อช่วยเธอให้ได้ ตราบใดที่คุณล้มตระกูลเซียวลง จะเข้ามาแทนที่กลุ่มบริษัทชั้นนำภายในห้าปี กลายเป็นฟ้าของประเทศหยุน จริงๆ ฉันจะมีผลลัพธ์เช่นนี้จริงๆ อาจารย์ แค่เธอช่วยให้ฉันประสบความสำเร็จ ฉันในอนาคต จะพาเธอกินหรูอยู่สบาย จะพาเธอกินหรูอยู่สบายแน่นอน จะพาเธอไปกินแน่นอน สบายใจได้ ฉันจะช่วยเธอจัดการ ปัญหานี้ของเซียวเชียนฟาน แค่เขาตาย ขยะพวกนี้เข้าครอบงำตระกูลเซียว เจียวจือจะต้องตายอย่างกระทันหัน ตำแหน่งผู้นำของว่านไคว้เมน ก็เป็นของฉันแล้ว ที่เชิงเขายังมีเจ้าหุ่นเชิดอย่างเธอ ไม่สามารถแปลข้อความได้ เนื่องจากข้อความไม่สมบูรณ์ เมื่อถึงเวลานั้นที่เขาและที่เชิงเขา ถ้าไม่ใช่ฉันแล้วใคร อาจารย์ เซียวเชียนฟานคนนี้ ถึงแม้จะไม่เคยอยู่ในตระกูลเซียว ก็เป็นของไร้ค่าเช่นกัน แต่การฆ่าเขา ก็ไม่ง่าย ฉันส่งคนไปลอบสังหารเขาหลายครั้งแต่ไม่สำเร็จ เหมือนกับว่ามันมีอะไรบางอย่างในชะตากรรมนี้ เขาไม่ควรตายเลย นั่นเป็นเพราะว่า เธอไม่เคยเจอฉันเลย ว้าวของที่เชิงเขานั้นอร่อยมาก ไม่สามารถแปลได้เนื่องจากข้อความไม่สมบูรณ์ เจ้านาย นี่คือข้อมูลของเจียวจือ เด็กกำพร้า ในบ้านของเธอไม่มีใครเลย พ่อ เธอก็แค่ตอบตกลงให้คุณทวดสืบทอดตระกูลเซียวเถอะ ฉันจะพูดอีกครั้ง
我再说一遍，
ฉันไม่ใช่พ่อเธอ
我不是你爸。
และยังเปิดสมองเล็กๆของเธอหน่อย
还有，打开你的小脑瓜给我记好，
จำให้ดีนะ ฉันเซียวเชียนฟานพูดแล้วไม่เปลี่ยนใจ
我萧前帆说一不二，
ฉันจะไม่สืบทอดตระกูลเซียว
说不继承萧家，我就不继承萧家。
อาจารย์พูดแล้ว ในงานเลี้ยงของตระกูลเซียว คุณไม่ต้องการเป็นทายาท ลูกพี่ลูกน้องของคุณจะเข้ามารับช่วงต่อจากตระกูลเซียว ลูกพี่ลูกน้องของคุณจะเข้ามารับช่วงต่อจากตระกูลเซียว ใช้ตระกูลเซียวสร้างความวุ่นวาย โลกตกอยู่ในความยุ่งเหยิง ฉันก็จะตายเหมือนกัน ฉันจะฟังเด็กคนหนึ่ง
竟然会听一个孩子的
พูดจาไร้สาระ เซียวเป่ย ส่งเธอไปที่บ้านเด็กกำพร้า
孤儿院，
หาให้เธอไปอยู่กับครอบครัวที่ดีอีกครั้ง
再把他找到户口。
ใช่ พ่อ อย่าขับไล่ฉันไปเลยนะ ฉันจะไม่พูดมากแล้ว ฉันจะไม่พูดมากแล้ว ทั้งหมด ดี
好。
ฉันจะไม่ขับไล่คุณแล้ว ขอบคุณพ่อ แบบนี้เราก็จะเชื่อมโยงกัน แบบนี้เราก็จะเชื่อมโยงกัน ใจต่อใจเลยนะ ฉันสามารถรับรู้สถานการณ์ของคุณได้ตลอดเวลา ขอบคุณเจียวจือ
谢谢饺子，
รีบกินอาหารเถอะ
快吃东西吧。
เออพ่อ ที่รักคุณไม่เป็นไรใช่ไหม
你没事吧？
ไม่เป็นไร ความเย็นชาของพ่อคุณ มันเป็นเรื่องโกหกใช่ไหม เจ้านาย สมาคมมีเรื่องเร่งด่วนที่ต้องได้รับความสนใจจากคุณ
小家伙，
อย่าคิดมากเกินไป
不要，
ถึงแม้ว่าฉันจะไม่สืบทอดตระกูลเซียว
就算我不继承萧家，
จะไม่ให้เซียวไปหางสร้างความวุ่นวายความวุ่นวาย
ฉันก็จะไม่ให้เสี่ยวไปห่างสร้าง
อืม พ่อยังไม่อยากสืบทอดตระกูลเซียว จะทำยังไงดีล่ะ ฉันจะตายอย่างกระทันหันจริงๆหรอ โดนแล้ว พ่อมีอันตราย พลังยุทธล้ำลึกแห่งจักรวาล รีบๆตามคำสั่ง พาฉันไปหาพ่อเร็ว เพราะแสงทอง มีคนปกป้องเขา คิดไม่ถึงว่าจะต้องจัดการกับคนไร้ค่า ถึงกับต้องใช้พลังยุทธ แค่เขาตาย เจียวจือก็ถือว่าล้มเหลวในการทำลาย แม้ว่าเขาจะไม่สามารถทำลายได้ จะต้องตายอย่างกระทันหัน หัวหน้าของสำนักหวานคุย ก็เป็นของฉันแล้ว ทำลาย ห้ามแตะต้องพ่อของฉัน ศิษย์พี่ปู้ฝาน ทำไมคุณต้องทำร้ายพ่อของฉัน พ่อของคุณขัดขวางแผนการของเซียวพ่อของคุณขัดขวางแผนการใหญ่ของเซียวเออเซียว
ไปหาง
และพวกเขาก็ร่วมมือกับคุณเพื่อ ยังร่วมมือกับคุณในเรื่องนี้ และเรื่องนี้ ยังร่วมมือกับคุณขัดขวางทางของฉัน ผู้ที่ขัดขวางฉันต้องตาย ศิษย์พี่ปู้ฝาน คุณเคยโลภในอำนาจและชอบผู้หญิง และมีความโกรธเกรี้ยวมากเกินไป ถูกครูลงโทษตามกฎของสำนัก ทำไมยังไม่รู้จักสำนึกผิด เซียวไปหางเข้าควบคุมตระกูลเซียว เซียวไปหางเข้าควบคุมตระกูลเซียว จะมีการกระทำชั่วร้ายแพร่หลาย แผ่นดินวุ่นวาย แผ่นดินจะวุ่นวายหรือไม่เกี่ยวอะไรกับฉัน โลกนี้เกี่ยวอะไรกับฉัน ฉันรู้แค่ ฉันต้องการเป็นประมุขของว่านขุยเหมิน ถึงตอนนั้นฉันจะเป็นฟ้าของอาณาจักรเมฆ ถึงตอนนั้นฉันจะเป็นกษัตริย์ของเวียดนาม แล้วเธอก็ไปนรกและหาพ่อของเธอ
และเธอไปนรกหาพ่อของเธอ
ดื้อด้าน อยากทำร้ายพ่อฉัน เจียวจือไม่ยอม แม้ว่าคุณและฉันจะมาจากโรงเรียนเดียวกัน แต่คุณก็แค่เด็ก พลังยุทธของคุณยังห่างไกลจากฉัน อยากจะหยุดฉันจากการฆ่าพ่อของคุณ ไม่รู้จักประมาณตน พัดของคุณบรรจุพลังของคุณ พลังทั้งหมด แต่ใช้ได้แค่สามครั้งต่อวัน ตอนนี้ใช้หมดสามครั้งแล้ว ศิษย์น้อง ฉันจะดูว่าคุณจะหยุดฉันได้อย่างไร แปลก ทำไมวันนี้เจ็บหน้าอกจัง ทำไมหน้าอกถึงเจ็บ เหมือนถูกขุดออก เฮ้ เจ้านาย คุณเจียวจือหายตัวไป อะไรนะ หา ระดมกำลังบริการทั้งหมดทันที จัดขบวนพาเหรด รวมพลังของกลุ่มทุนชั้นนำทั้งหมด ต้องหาจิ๋วจือให้เจอ นายจะบังทำไม นายจะใช้พัดที่แตกบังอีกเหรอ ไม่สามารถแปลได้ ไม่สามารถแปลได้ ลูกนอกสมรสตัวน้อย นายมีสิทธิ์มาห้ามฉันเหรอ ถึงแม้ว่าพัดจะใช้ไม่ได้ ยังมีฉันอยู่ ไม่รู้จักประมาณตัวเอง แสงทองถูกทำลายแล้ว พ่อของนายตายแน่ อยากฆ่าพ่อฉันเหรอ นายฝันไปเถอะ พลังเนจา นายมีพลังเนจาจริงเหรอ อยากฆ่าพ่อฉัน เว้นแต่ว่าต้องเหยียบผ่านร่างฉันไป โชคดีที่นายแค่เด็ก พลังของนาจายังไม่ได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ ใช้งบประมาณจำกัด ไม่อย่างนั้นวันนี้ฉันอาจจะทำให้มันแตกจริงๆ คุณไม่ได้บอกว่าคุณอยากฆ่าพ่อของคุณเหรอ ต้องเหยียบผ่านศพของนายไปเหรอ ฉันจะทำให้ความปรารถนาของนายเป็นจริง
不好，饺子有危险！
ถึงแม้ว่าตอนนี้ฉันจะสู้กับนายไม่ได้ แต่นายฆ่าพ่อฉันไม่ได้ ฉันไม่เพียงแต่จะฆ่าเขาได้ ฉันยังสามารถฆ่านายได้ ฆ่านาย ฉันก็ยังเป็นประมุขได้ กล้าทำร้ายลูกสาวฉัน
我女儿
หาตาย
找死！
นายกล้าทำร้ายจิ๋วจือ หาตาย พลังบุญปกป้องร่างกาย ที่แท้คุณคือผู้มีบุญอยู่ในโลกนี้ ไม่แปลกใจเลยว่าคุณเป็นลูกนอกสมรสของใคร เป้าหมายการฝึกฝน อืมอืม เธอไม่ใช่ลูกนอกสมรส เธอคือลูกสาวของฉัน แย่แล้ว พลังยุทธที่เหลืออยู่ของฉัน ถูกกดทับโดยพลังทองคำของเขา กลับถูกพลังบุญของเขากดทับไว้ ถูกกดทับ ถูกกดทับโดยพลังทองคำของเขา เด็กเล็กขนาดนี้คุณยังกล้าทำร้าย คุณกล้าทำร้ายเด็กแบบนี้ได้ยังไง คุณนี่น่ารักจริงๆ พี่สาว พ่อเริ่มมีฉันในใจแล้ว เขาต้องฟังคำของฉันแน่ สืบทอดตระกูลเสี่ยว ฉันไม่ต้องตายแล้ว ทั่วโลกก็จะได้รับการปกป้อง ศิษย์น้องปู้ฝาน คุณกล้าลงเขาโดยไม่ขออนุญาต การระบายเกี้ยวจาก อาจารย์เขาตัดสินใจเอง ให้เจียวจือเป็นหัวหน้า อะไรทำให้คุณคิดแบบนั้น ฉันไม่ยอม ไม่ยอมไปหามาสเตอร์ ทำร้ายเจียวจือด้วยวิธีไหน กลับขึ้นภูเขาทันที ไปหามาสเตอร์เพื่อขอการลงโทษ ขัดขวางเจียวจือจากการผ่านอุปสรรค สู้ต่อไปนะเจียวจือ ฉันสัญญาว่าจะเป็นพ่อของเธอ ฉันตกลงที่จะสืบทอดตระกูลเซียว ไม่ว่าคุณจะให้ฉันทำอะไร ฉันก็ยินดีทำตาม ไปกันเถอะ ฝากเธอไว้กับฉัน คุณเป็นใครกล้ามาซุ่มซ่อนเรา อย่าพูดจาไร้สาระ รีบไปช่วยเจียวจือที่บ้านคุณก่อน ช่วยเจียวจือก่อนแล้วไป ไปบ้านไหน ไปโรงพยาบาล ฉันเป็นพี่สาวของเธอ ถ้าคุณไม่อยากให้เธอตาย ก็ให้ทำตามที่ฉันบอก คุณทำอะไรอยู่ ฉันกำลังใช้เวทมนต์รักษาเธอ คุณดูละครทีวีมากไปหรือเปล่า เชื่อจริงๆว่ามีคนอย่างคุณ อย่าทำร้ายเธอ อย่าบังคับให้ฉันทำร้ายผู้หญิง เจียวจือไม่ใช่เด็กธรรมดา เราฝึกฝนพลังยุทธ ศิษย์ของว่านไคเมน ว่านไคเมน ผู้ที่เชี่ยวชาญคนแปลกประหลาด สำนักที่ดีที่สุดในโลก คุณรู้เรื่องนี้ ตามที่คาดไว้เขาเป็นหัวหน้ากลุ่มบริษัทชั้นนำแห่งหนึ่ง แล้วฉันจะเชื่อคุณได้อย่างไร บอกทุกอย่างเกี่ยวกับเธอ บอกฉันให้หมดตามความจริง เจียวจือลงจากเขาในครั้งนี้ เพื่อทำลายอุปสรรค เธอมีชะตากรรมที่จะตาย เส้นตายในการทำลาย และคุณ คือคนที่อาจารย์ของฉันเลือกให้เขา นี่คือคนที่อาจารย์ของฉันเลือกให้ ทำไมถึงเลือกฉันล่ะ เพราะในชาติก่อนพวกคุณคือพ่อและลูกสาว เพราะคุณเป็นพ่อและลูกสาว ไปกันเถอะเจียวจือ มาทานข้าวกันเถอะ มีความสุข มาดูสิว่านี่คืออะไร ขอบคุณครับพ่อ เจียวจือ เจียวจืออย่ากลัว เจียวจือ อย่าเข้ามาใกล้เจียวจือ
别过来，饺子！
ถ้ามีบุญวาสนา ชาติหน้าเราจะเป็นพ่อลูกกัน คุณตายเพื่อช่วยเธอ เทพเนจาแห่งสามแท่น มองเห็นทุกอย่างนี้ ให้เจียวจือมีโอกาสครั้งหนึ่ง ในชาตินี้ ให้พ่อและลูกสาวได้กลับมาพบกันอีก ดังนั้น คุณจึงกลายเป็นสายสัมพันธ์ในการทำลายอุปสรรคของเธอ แต่ทำไมฉันถึงต้องสืบทอดตระกูลเซียวล่ะ ฉันเป็นทายาทของกลุ่มทุนชั้นนำแล้ว ตระกูลเซียวเล็กๆ ไม่ค่อยสำคัญ นั่นเป็นเพราะว่าในชาติที่แล้วของคุณ ล้วนแต่เพื่อช่วยชีวิตคนอื่นและเสียสละตัวเอง ดังนั้น ชีวิตนี้ของคุณไม่ใช่แค่ชีวิตที่มีค่า แต่ยังเป็นผู้มีคุณธรรมในโลก
公
อืม มีคุณอยู่ ความชั่วร้ายจะลดลงเอง แต่ทว่าอาจารย์ของฉันได้ทำนายไว้ ถ้าคุณไม่สืบทอดตระกูลเซียว น้องชายของคุณเซียวไปหางจะสืบทอดแทน เมื่อเขามีอำนาจ เขาจะมีความคิดชั่วร้ายใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม การฆ่าคุณเป็นเรื่องรอง เขาจะปล่อยให้ความชั่วร้ายแพร่กระจายไปทั่ว ถ้าฉันตาย จะไม่มีผู้มีคุณธรรมในการปราบปรามความชั่วร้าย ถ้าฉันไม่สืบทอดตระกูลเซียว จะไม่สามารถควบคุมเซียวไปหางได้หรือ ถูกต้อง มันเกินไปแล้ว เซียวไปหางในสายตาของฉัน ยังไม่ถึงระดับมดเลย คุณอาจไม่เชื่อ คุณสามารถมองข้ามความชั่วร้ายที่ แต่เจียวจือล่ะ คุณก็อยากให้เธอตายหรือ แค่สืบทอดตระกูลเซียวเท่านั้น ก็สามารถช่วยประชาชนในโลกได้ ยังสามารถช่วยเจียวจือในการขจัดอุปสรรคได้ คุณลังเลอยู่ทำไม ความสัมพันธ์ระหว่างพ่อลูกเป็นเรื่องในอดีต ชาตินี้ฉันไม่ชอบเด็ก ยิ่งไม่อยากสืบทอดตระกูลเซียว พ่อ แต่ฉันสามารถทำเพื่อเจียวจือ ทำทุกอย่าง ขอบคุณพ่อ ปู่ ท่านไม่ได้พูดว่าจะประกาศในงานเลี้ยงที่บ้านในอีกสองวันใช่ไหม ประกาศผู้สืบทอดตระกูลเซียวใช่ไหม ฉันตัดสินใจแล้ว ฉันไป เจียวจือ แล้วคุณทวดล่ะ ตั้งใจจะจัดงานเลี้ยงกลางคืนวันไหว้พระจันทร์
วางแผนจะจัดงานเลี้ยงกลางคืนวันไหว้พระจันทร์
ไม่สามารถแปลได้ เลือกผู้สืบทอด สบายใจเถอะ พ่อจะไป เจ้าหนูคนนี้ล่ะ จะไม่ตายอย่างกระทันหัน ขอบคุณพ่อนะ วันมะรืนเป็นวันไหว้พระจันทร์ เรามาเตรียมของขวัญให้คุณทวดกันก่อน เตรียมของขวัญสักหน่อยเถอะ เพราะท้ายที่สุดเขาได้มอบตำแหน่งผู้สืบทอดให้กับเรา ก็ต้องมีการแสดงความขอบคุณบ้างนะ เจียวจือพูดถูก ฉันกับตระกูลเซียวมีช่องว่างกันมากแล้ว มีช่องว่างลึกระหว่างฉันกับ จริงๆแล้วควรจะเคลียร์ความเข้าใจผิดบางอย่าง พี่สาว เธอไม่กลับไปที่เขาแล้วเหรอ ปู้ฝานโกรธเพราะเธอขัดขวางตำแหน่งผู้นำของเขา ปู้ฝานโกรธเพราะเธอขัดขวางตำแหน่งผู้นำของเขา เขาต้องมาหาเรื่องแน่ๆ เธอยังไม่หายดีนะ ฉันต้องปกป้องเธอ ขอให้เธอผ่านพ้นอุปสรรคเร็วๆนี้ ขอบคุณพี่สาว พี่สาวเป็นคนที่ดีที่สุดสำหรับฉัน น่ารักจริงๆ โอ้ นี่ไม่ใช่ลูกพี่ลูกน้องที่ไร้ประโยชน์ของฉันเหรอ รู้จักว่านไหม วันนี้มีการประมูลของโบราณระดับสูง มาดูให้เปิดหูเปิดตากันเถอะ อ่ะ พ่อกำลังถ่ายรูปมิตรอยู่ พ่อจริงของ พ่อจริงหรือพ่อฉี พ่อกำลังถ่ายรูปมิตรอยู่ ฮึม
พยายามหลอกคุณปู่ด้วย
อยากใช้ของโบราณหลอกคุณปู่ ให้ทายาทกับเธอสิ เธอฝันไปเหรอ ตลอดเวลาที่ทะเลาะกับคุณปู่ บริษัทก็ไม่สนใจ เธอมีเงินมาจากไหนในการซื้อของโบราณ เธอมีเงินมาจากไหนในการซื้อ มันเกี่ยวข้องกับคุณไหม มันเกี่ยวกับเธอไหม พูดจาแข็งกร้าวแต่ไร้ความสามารถ ขอบคุณที่มาที่มาที่ว่าหนอ
ขอบคุณทุกคนที่นี่
งานประมูลของเก่า การประมูลของเราจะเริ่มขึ้นอย่างเป็นทางการ ต่อไปนี้คือของประมูลชิ้นแรกของเรา เป็นของที่มีคุณสมบัติในการยืดอายุที่มีชื่อเสียง หมอนคริสตัลน้ำแข็ง ราคาประมูลเริ่มต้น ห้าสิบ ล้าน ท่านผู้มีเกียรติสามารถเสนอราคาได้แล้ว หกสิบ ล้าน หกสิบห้า ล้าน แปดสิบ ล้าน อะ ว่าว่ากระถางนี้มีปัญหา พระเจ้าของล้ำค่า ของไร้ค่า คุณพูดแบบนี้ได้ยังไงคุณคนจน มาที่งานประมูลทำไม ก็ซื้อไม่ได้อีก พาครอบครัวมาด้วย มาที่นี่เพื่อขายหน้าหรือ คุณรู้ได้ยังไงว่าฉันซื้อไม่ได้ ต้องการกระถาง กระถางนั่นแหละ ของล้ำค่าที่สุด นั่นไม่ใช่แค่ของตกแต่งเหรอ อาจารย์บอกแล้ว เธอมีสัมผัสห้าประการที่ยอดเยี่ยม และยังมีตาเทวดาอีกด้วย รู้เรื่องอดีตและปัจจุบันมากขึ้น ตาเฉียบแหลมรู้จักของล้ำค่า ไม่มีใครเข้าใจได้ดีกว่าเธอ กระถางนั้นฉันจะเอา ลูกพี่ลูกน้องเอ๋ย ถ้าคุณไม่มีเงินก็บอกว่าไม่มีเงินเถอะ ฟังคำพูดของเด็กเหลือขอ เอาแจกันตกแต่งมาเป็นของมีค่า ดูแลตกแต่งของคุณ คุณออกจากบ้านแล้วลืมสมองไว้ที่บ้านเหรอ คุณลืมสมองไว้ที่บ้านเมื่อไหร่ ฮ่าฮ่าฮ่า สถานการณ์ของครอบครัวเอียนชัดเจนมากแล้ว ผู้สืบทอดต้องเป็นเสี่ยวสองน้อย เสี่ยวใหญ่ สมองไม่ค่อยดีนะฮ่าฮ่าฮ่า ต้องการซื้อแจกันตกแต่ง มาที่งานประมูลอะไร สามารถไปตลาดได้แล้ว ซื้อเพิ่มอีกสามห้าชิ้น สามารถต่อราคาได้ ลดราคา ฮ่าฮ่าฮ่า เด็กน้อย สักครู่ เดี๋ยวฉันจะเอาแจกันนั้นไปให้พ่อคุณ คุณอย่ามายุ่งที่นี่เลย แจกันตกแต่งเก่าๆ ร้านว่านเป่าจิ้งของเราไม่ขาย รับไม่ไหว เอาละประมูลต่อไป หมอนคริสตัลน้ำแข็ง เซียวสองน้อย ได้เสนอราคาไปถึงแปดสิบล้านแล้ว ยังมีใครจะเสนอราคาอีกไหม แปดสิบล้านหนึ่งครั้ง แปดสิบล้านสองครั้ง แปดสิบล้านสามครั้ง ขายได้ ยินดีด้วยเซียวสองน้อย ประมูลได้หมอนคริสตัลน้ำแข็ง แจกันนั้น ขยะก็คือขยะ จนจัง ไม่ควรมาที่สถานที่หรูหราแบบนี้ ของขวัญแบบนี้ คุณก็แค่ได้แต่ตาลุกวาว ฮ่าฮ่าฮ่าพ่อ ต้องการแจกัน แจกันมีค่ามากกว่าหมอนกระจก
珍宝的多了。
แจกันนั้น
那个花瓶
ฉันเอาแล้ว
我要了。
คุณตั้งราคาเท่าไหร่ แค่แจกันเก่าๆนั่น ให้คุณแล้ว ให้คุณแล้ว ไม่สามารถแปลได้ ขอบคุณ
谢谢。
โดยฉันบอกเซียวเชียนฟาน คุณช่วยรีบหน่อยได้ไหม พาลูกและภรรยาของคุณไปด้วย ออกจากที่นี่ ที่นี่คือสถานที่หรูหรา พวกคุณเหล่านี้ คนจนที่ไม่รู้จักของดี คุณอยู่ที่นี่ นั่นทำให้มาตรฐานที่นี่ต่ำลงจริงๆ นั่นทำให้มาตรฐานที่นี่ต่ำลงจริงๆ พ่อไม่สนใจพวกเขา พวกเขาตาบอด ไม่รู้ว่าข้างในแจกันนี้มีอะไรซ่อนอยู่ คุณทำอะไรอยู่ คุณดูสิมีอะไรจริงๆ
真的有乾坤。
พระเจ้า นี่คือของขวัญจากจักรพรรดิฉีอันหลง ที่มีชื่อว่าหยกพันปี ประวัติศาสตร์ก็ได้บันทึกถึงสมบัตินี้ แต่เมื่อมากกว่าร้อยปีที่แล้ว มันก็ได้หายไปแล้ว ไม่คิดเลยว่ามันซ่อนอยู่ในแจกันที่ไม่รู้จักนี้
花瓶当中。
คุณนี่เป็นอัจฉริยะจริงๆ ของชิ้นนี้คุณยังสามารถหามันเจอ แหวนนี้ แต่มันมีค่ามากกว่าหมื่นเท่า แต่มันมีค่ามากกว่าหมอนกระจกหลายร้อยเท่า ฉันเคยได้ยินเกี่ยวกับแหวนนี้มาก่อน ฉันได้ถามคนอื่นให้ตรวจสอบแล้ว เคโตชากันสาธิตเกาสกิโอ ไม่คิดเลยว่าเด็กคนนี้จะหามันเจอ พ่อให้แหวนนี้กับคุณ แหวนนี้มีสรรพคุณในการยืดอายุ และปกป้องสุขภาพ เอานี่ไปให้ทวด ทวดจะดีใจมาก จะมีการสืบทอดตำแหน่ง ก็จะสามารถมอบตำแหน่งผู้สืบทอดให้คุณได้ แหวนนี้มีค่ามากมาย เซียวเจิ้นหายได้รับ ของขวัญที่มีค่าขนาดนี้ จะทำให้เซียวเชี่ยนฟาน มีโอกาสในการเป็นผู้สืบทอดมากขึ้น เจียวจือมีความหวังมากขึ้น อ่า แหวนนี้ฉันจะเอา
这个花瓶既然送，
แจกันนี้ ถ้าอย่างนั้นก็ส่งให้เราแล้ว
那这个
งั้นแหวนนี้ก็เป็นของเราละสิ ของที่นี่ล้วนเป็นของฉันจ้ะ เมื่อกี้ฉันบอกว่าจะส่งแจกันนี้ให้คุณ นั่นคือ แหวนนี้มีค่าเกินกว่าที่จะประเมิน น้อยกว่าห้าราย อ่าไม่ใช่ น้อยกว่าหมื่นล้านไม่ขาย อยากเรียกมันว่าเป็นลูกไม้มากกว่าหมื่นล้านห้า งั้นแหวนนี้ วันนี้คุณเอาไปไม่ได้แล้ว เพราะว่าเขาไม่มีแม้แต่แปดเหรียญ ฮ่าฮ่าฮ่า สวัสดีแม่ ของขวัญชั้นยอดนี้นะ เดี๋ยวก็จะได้มาแล้ว ถึงตอนนั้นฉันจะมอบของขวัญชั้นยอดนี้ให้กับคุณพ่อ บวกอีกยี่สิบ การมีส่วนร่วมของฉันต่อครอบครัวเสี่ยวทุกวัน ตำแหน่งผู้สืบทอดนี้นะ ต้องเป็นของฉันแน่นอน ฮึ ห่อแหวนนี้ให้ดีนะ แหวนนี้ฉันเอา คุณตั้งราคาเท่าไหร่ ทำไมคุณยังแกล้งทำเป็นคนใหญ่คนโตอยู่ล่ะ คนจนแบบคุณซื้อไม่ไหวหรอก หลังจากเสร็จงานก็รีบไปซัก สิ่งที่ตาเหม็นมองคนต่ำต้อย รู้ไหมว่านี่คืออะไร บัตรดำของกลุ่มทุนชั้นนำ
顶级财团的黑卡，
นี่คือสิ่งที่มีไว้สำหรับผู้มีอำนาจเท่านั้น
เฉพาะคนใน 拥有。
คุณคือคนที่ว่าใช่ไหม